หมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว
ผัดหมี่โคราช
แผ่นเบ้อเร่อเลยอ่ะโอ้โห
นี่ครับแผ่นเบลอเลย นี่ครับ โอ้
อันนี้ยี่สิบห้าบาทจ้า
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทน่ารับประทานมากเลย นี่
รถฟู้ดทรัคมาลงด้วยนะ นี่วันนี้บรรยากาศดีมากเลยมา
ครับ
ฝนตกบรรยากาศดี
วันวันแรกเลยนะครับวันนี้นะ
วันแรกเลยมาลงวันแรกเลยรถ
อ่าลงลงมาแรกเลย
อันนี้ซื้อไปไหนเนี่ยซื้อไปไหน ขายที่ไหนอ่ะ
ซื้อไปขาย
โอ้ขายดีไหม
เพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกโอ้โหนี่ซื้อไปขายเต็มคันรถเลยทำไมถึงมาโรงงานเรา มาซื้อของเพราะอะไร
อยากมาดูดูในเพจแล้วอยากมา
อ๋อของถูกไหมของถูกไหม ถูกและดีไหมอืมถูกและดีนะ
โอ้นี่ซื้ออะไรบ้างครับเนี่ย
คนไหนอยากมีอาชีพมาเลย
โอ้เยอะแยะเลย
อืมมา
เยอะแยะเลยนะ
ไปเนี่ยเอาไปขายขายดีนะเนี้ยนี่อ้ร่อยมาก
โอ
อร่อยมากอันเนี้ย
อร่อยครับอันนี้ ครีมฮอน
หมูแผ่นก็ไปขายได้
หมูแผ่น
คนไหนอยากมีอาชีพมาโรงงานพี่ยาเลย
ครับ
เป็นอาชีพที่ง่าย มาขายอะไรหนู เคบับ
ค่ะ
เจ้าแรกเลยเคบับ มาขายกับพี่ยาวันแรกเลยนะวันนี้
ครับ
เคบับมา
โอ้นี่ฮะ
อะไรนะแม่
มีไก่มีเนื้อค่ะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
ทานเลยนะ คุณผู้ชม
มาจากโคราชนะคะ
มาจากโคราชเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ครับผม
แม่ค้าไม่ดังหรอกค่ะ แต่ตัวตึงของโคราช
โอ้
<laughs>
เนี่ยสเต็กเฮ้ยนั่งกินได้ด้วย
สเต็กเหรอฮะ
อ่าสเต็กไก่สเต็กโอ้เยอะแยะมากมายมีปลา มีหมูมีเนื้อโคขุนด้วยนะ หนูอยาก
มีหลายอย่างเลยค่ะ
นี่ดูดิ
ไซส์ใหญ่ไซส์หนาค่ะ
โอ้โหได้ใจมากเลยอ่ะ
หิวเลย
หิวเลยใช่ไหมครับ
หิวก็มาทีเดียวใหญ่มากครับใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยใช่ไหมฮะ
ใหญ่มาก
แผ่นเบ้อเร่อเลยอ่ะโอ้โห
นี่ครับแผ่นเบลอเลย อันนี้ขายราคาเท่าไหร่นะครับ
สเต็กหมูที่อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
นี่ไงแผ่นเบลอเลยเก้าสิบเก้าบาท
แผ่นเบ้อเริ่มเลย
ครับผม
เฟรนช์ฟรายก็ไซส์ใหญ่ค่ะ
อ๋อเหรอ
อือหือ
ลูกค้าก็จะทานง่าย
มีความรู้สึกว่าเนื้อมันนุ่ม
น้ำเกรวี่ของที่ร้านนะคะที่ใช้หา ทำมาหากินมาร่วม ยี่สิบ ปี
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
โหเมนูที่ขายมา ยี่สิบปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนเปิดเป็นร้าน
ครับผม
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะครับ
จานนี้ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เราจะมีทีมฟู้ดทรัคมาให้บริการลูกค้าที่โกดังพี่ญาคนรุมด้วยนะคะ ยังไงแวะมาทานมาชิมอาหารอร่อยกัน ได้เลยนะคะ
ข้าวเหนียวหมูทอด
เจ๊ยาชิมได้นะครับ ลองรสชาติดูได้
อ๋ออะไรอ๋ออะไร
ห่อละสามห้าสามห่อร้อยครับ
เดี๋ยวพี่ยาดูหน้านี้พี่ยาซื้อเลยนะ ข้าวเหนียวหมูทอด
ผมแนะนำจะเป็นหมูติดมัน
อืมข้าวเหนียวดูดีมากเลย
มีตัวชิมด้วยครับพี่ยา
นี่เลยนะ
เฮ้ยข้าวเหนียวดูดีมากเลย จ่ายตังค์ด้วยเอาตังค์มายืมหน่อยสามห้าบาทเร็วๆ
ยืมหน่อย
ไม่ได้พกตังค์
นี่นี่
โอ้ยมีมีลืมไป
อ่ามีโอ้มีเป็นมีเป็นแสนอยู่ในกระเป๋า
เมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อกี้แม่ให้มา เอาจ่ายตังค์พี่ยาประเดิมขายดีแน่
ครับไม่พี่ยาชิมเป็นหมูติดมันด้วยนะครับหมู
อุ้ย ไม่พี่
โอ้
ตัวนั้นจะเป็นไม่มัน
ยาชอบ
นี่ไงฮะ
ตัวตัวตัวเนี้ยครับ
ไหนหมูติดมัน
ตัวเนี้ยครับ
อ๋อมีสามแบบเหรอครับผม
ใช่ครับจะมีหมูส้มหมูติดมันแล้วก็
ไหนลองหมูติดมันนะ
อืม
หมูล้วน
อันนี้หมูติดมัน
เอาหมูติดมัน
ครับผม
อืมข้าวเหนียวดีมากเลย อืม
นี่เลยนะฮะ
ดีเลยแหละดีเลยแหละ
นุ่มไหมฮะข้าวเหนียว
ดีมากเลยข้าวเหนียวสุดยอด
นี่ฮะ
อืมหมูนุ่ม
ครับ
มาจากโคราชครับ
อืม
อืม
ข้าวเหนียวสวยมากเลย
นี่ครับผู้ชม
ข้าวเหนียวดูดิ ตัวใครตัวมันเลยข้าวเหนียว
ตัวไข่ตัวมันเลยนะฮะครับพี่ยาเนี่ยครับ
ปลาร้า
ปลาร้าสิบบาทครับ
ปลาร้าสิบบาทนะครับเนี่ย
ปลาร้าสิบบาทอืม
ตำเองครับ
โอ้มีอืม
น่าจิ้ม เอาปลาร้าด้วย
แจ่วบองด้วยนะฮะผู้ชม
อืม เราจิ้มแจ่วบอง
นี่เลยนะฮะ
จิ้มแจ่วบองก่อน มาเดี๋ยวพี่ยาลองจิ้มดูนะ มีแจ่วบองด้วย
เนี่ยนี่
อืม ดีเลยแหละ อืม
เป็นไงฮะเข้ากันไหมฮะ
เข้าเข้า
เข้ากันเลยสามสิบห้าบาท
ครับผม
ใส่ถุงให้หน่อย
คุ้มค่าเกินราคา
สามสิบห้าแจ่วบอลสิบศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับโกดังเจ๊ยาปทุมธานีครับเจ๊ยาคนลุมขอบคุณครับ
อ่า ครับ ครับ
หมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว มองไม่เห็นนะ
หมูจะมีสันคอมีสามชั้นสไลด์
นี่เลย
นี่นะ
ผู้ชม
นี่
หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วนะฮะ
รถฟู้ดทรัค
ใช่ค่ะ
หมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้ขายไม้เท่าไหร่นะฮะ
เอ่อไม้ละสิบสองบาทค่ะ ชุดละหกสิบบาทค่ะ มีห้าไม้
อืมไม่แพงนะไม้ละสิบสอง
แล้วก็มีข้าวหน้าหมูย่าง
อ๋อมี
ผม
ใช่ค่ะ จะเป็นข้าวสวยค่ะ
หลายอย่างเลยนะ
ครับ
ข้าวหน้าหมูย่าง แล้วก็มีปังเวียดนาม
อืม
ปังยวนหมูย่างด้านนี้เลยค่ะ
เฮ้ยมีปังเวียดนามด้วย
นี่เลยนะฮะ
อันนี้จะเป็นหมูย่าง
อืม
นี่ขนมปังเวียดนามครับผม
จ้าจ้าจ้า
อ่าศุกร์เสาร์ค่ะสองวันค่ะ
อืมสุกร์เสาร์ต้องวัน
จากโคราชเหมือนกันค่ะ
มาจากโคราช
มา
ใช่
เลยนะ
จากโคราชเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เอาชาเย็นชาเย็น
ชาเย็นเนาะ
อยากเห็นชาเย็น
ได้
พี่เดี๋ยวพี่ยานั่งรอนี่นะพี่ตุ๊ก
อ่า
ครับ
นั่งกินชาเย็น
นี่
ร้านนี้มาใหม่
ร้านนี้มีกี่เมนูครับผม
มีสี่ห้าเมนูพี่มี
อ๋อ
ชานมไต้หวันชาไทยชาเขียวชาเย็นโกโก้แล้วก็นมชมพูค่ะแล้วก็จะเป็นกาแฟกาแฟก็ได้
ครับ เครื่องดื่มที่ร้านนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้าบาทค่ะพี่
อืมครับผม
พี่แกเองทำทุกอย่าง
ครับ
ตัวนั้นสุดยอด
สี่สิบเก้าบาทเริ่มต้นค่ะ
สี่สิบเก้าบาท นี่เลยนะ น่ารับประทานเจ็ดสิบบาทนะครับอันนี้อะไรครับผม
ทะเลทอดครับ
โอ้
โอ้โห
เด็ดที่น้ำจิ้ม
เด็ดที่น้ำจิ้มเหรอจริงเหรอ
ครับผม อันนี้ราคาตลาดเลยครับแปดสิบบาท
อืมดูกุ้งดูกุ้ง
โอ้โห
มีกุ้งมีทะเล
ทานดูก่อน
แปดสิบบาท
โอ้ยกุ้งเยอะกุ้งเยอะเขาบอกว่าเด็ดที่น้ำจิ้มนะ เดี๋ยวพี่ยาชิมก่อนนะ
ใหญ่มากเลยครับแปดสิบบาท
อืมใหญ่มากเลย หอยทอด ปลาหมึก
นี่เลยน้ำจิ้มทำ
อันนี้หอยทอดทะเล
น้ำจิ้มทำเองนะ
อืม อืม กินก่อน อืมแป้งกรอบ
ครับ
อืม
น้ำจิ้มทำเองนี่เป็นยังไงครับพี่ยา
อร่อย
อร่อยนะ
เข้มข้น
ครับ
เอาเอาแบบไม่เชียร์
ไม่เชียร์แป้งอร่อย
แป้งอร่อยนะ
อืมมันก็เข้ากันแล้ว
ครับ แป้งกรอบน้ำจิ้มอร่อยนะ
อืม โอ้ดูดิร้านดูดีมากเลยอะ เด็ดที่เส้นเด่นที่ซอสมาสั่งเลย
ผัดหมี่โคราช
มีหมูมีกุ้งมีเบคอนจ้า
เอาอะไรเอาเอาเบคอน
เอาเบคอนนะครับ
พี่ยาชอบเบคอน ผัดเลยอยากเห็นหน้าตาเป็นแบบไหน
เราจะเป็นน้ำซอสเลยครับ
โอ้โห เข้มข้นมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ
สุดยอดเลย
คือต้องชิมไม่ต้องปรุงเลยอะครับ
อ๋อไม่ต้องปรุงเลยนะฮะ
ใช่
โอ้โห
เด็กทานได้เลยครับอันนี้
ครับ ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเผ็ดนิดหน่อยแบบเด็กทานได้
ไม่ อ่า ครับผม
หอมครับ
ต้นหอม ไม่ได้ใส่กุยช่ายนะสูตรนี้
ไม่ใส่ครับ
ครับเป็นต้นหอมนะผัดหมี่โคราช โอ้โห หอมทะลุจอแน่นอนครับ อยากให้คุณผู้ชมได้กินนะฮะ หอมจริงหอมจริง อันนี้อะไรครับ
เบคอนครับอันนี้จะเป็นเบคอนเป็นแผ่นๆเลย
อ่านี่ ใส่เบคอนด้วยนะ เป็นแผ่นเลยครับ
เราจะให้แบบจุกๆเลยครับ
อ๋อ
จุกๆเลย
จุกกันไปเลยเท่าไหร่นะครับอันนี้
แปดสิบเก้าบาทครับ
แปดสิบเก้าบาท
เอาเป็นไฟ ไก่ป๊อปสองอย่างนะสองอย่างคนไหนมีครอบครัวพาเด็กมามีมีเป็นไฟมีไก่ป๊อป แล้วก็มีอะไรชีสบอลด้วยนะชีสบอลนี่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 
อืม
ได้แล้วครับ
โอ้น่ากินมากเลย อันนี้เท่าไหร่
ว้าว
อันนี้ยี่สิบห้าบาทจ้า
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
เป็นโคนวัฟเฟิลนะครับ
อือหือ
คือตอนนี้โรงงานเราเหมือนบนห้างเลยนะมีทุกอย่างเหมือนบนห้างเลย
ครับ
ไอไอศกรีมของเรา
มีทุกอย่างเลย
อืม
ใช้เกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับเป็น
ใช่ไหนลูกค้าลองชิม
ครับ
นมโคแท้จาก นำเข้าจากนิวซีแลนด์นะครับ
โอ้โห
นำเข้าโดยบริษัทดิเพนี่เอเชียประเทศไทยนะครับ
ครับ
ของเราใช้เกรดพรีเมียมทั้งหมด ได้รับ เครื่องหมาย ฮาลาลนะครับ แล้วก็ได้รับรองจากอย.นะครับ
อืมอันนี้ราคาเริ่มต้นที่
ยี่สิบบาทจ้ะ
ยี่สิบบาทเท่านั้น
บาทเป็นไงไอติม
อร่อยค่ะ หวานมันค่ะ
อืมคนนี้ล่ะไอติมช็อกโกแลตเป็นไง
นี่ หวานมันอร่อย
อืมอร่อยนะไม่ต้องไปบนห้างแล้วที่บ้านเรามีครบทุกอย่างวันนี้
นี่ <laughs> ครับผม
ลูกค้ามาลูกค้าช้อปปิ้งดูสิ
นี่ฮะ
ได้ทุกอย่างอะ
เพียบเลยนะฮะไม่รู้อะไรบ้างนะฮะ